สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Street Way นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา อัปเดตนะครับ การจูนรถ SUV นะครับยางบางล้อเดฟไม่ใส่กันยกนะครับ สเปคยางก็คือ 255 10.5 18 นะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปการจูนนะครับ แจกสูตรการจูนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe ให้ผม กดกระดิ่ง แล้วกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตการจูนครับ ผมก็จะไล่แต่ละคันเลยนะครับ ที่แบบว่าแบบทุกคนชอบเล่นนะ ก็จะไล่อัพเวลาให้ ลงเยอะกว่าเดิมนะครับ อย่างคลิป SUV เนี่ยที่ผมอัพลงไปนะครับ มันก็วิ่ง 5.9 ปลายนะครับ ก็ตอนนี้ก็วิ่ง 5.9 ต้นได้แล้วนะครับ ผมก็ไป เซตเองนักเลงพอ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับใครที่ชอบดูการเลี้ยงปลากัดนะครับ หรือว่าเพาะปลากัดนะครับผมก็ช่อง 71 Beta Thailand นะครับ เป็นรูปปลากัดเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงปลากัดการเพาะปลากัดนะครับ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยครับกับช่องพี่ชายของผมเองนะครับผม ส่วนเดี๋ยวเราไปดู ก่อนเลยนะครับว่า คันนี้เนี่ยวิ่งอย่างที่คุยหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ มาชมกับรันแรกนะครับ รันแรกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือรันแรก นะครับผมแล้วเราเข้าไฟเลย เบิร์นโชว์หน่อย มองท่อไม่มองทางจัดไป ก็ไม่พูดเยอะนะครับ ก็มันวิ่ง 5.922 ผมเคยทำเร็วสุด 5.901 นะครับ ก็คือเกือบ 5.8 แล้วแหละ นะครับ ถ้าสับเกียร์ดีๆ แล้วแบบออกตัวดีๆนะครับ ก็ผมจะสับ 9,500 9,400 กับ 9,500 นะครับ คือผมตั้ง shift light ประมาณ 9,400 80 90 นะครับ ก็คือเกือบ 9,500 เลยแหละ ผมจะตั้งไว้ประมาณนั้น แล้วก็เกียร์ 5 เนี่ย ผมจะสับประมาณ 9,600 นะครับ เกือบ 9,700 สับเกียร์ก็แม่นๆนะครับผมให้แม่นๆนะครับทุกคน รถมันวิ่งแรงอยู่แล้ว ก็คือมันวิ่ง 5.9 ต้น 5.9 กลาง ใครสับไม่ดี ใคร burn ไม่ดี มันก็เวลามันก็จะถอยลงมานะครับ ก็สำหรับใครที่ burn ยางไว้เป๊ะ สับเกียร์แม่นๆเวลามันก็จะลง แบบลงเยอะมาก นี่แหละมันคือสิ่ง สำคัญเลยนะครับสำหรับ ที่ทุกคนต้องไปฝึกมาแล้วนะครับ นะ ทุกคนต้องไปฝึก แบบว่าการ burn การออกตัวเนี่ยไม่เกี่ยว ออกตัวนี่อยู่ที่ช่วงล่างที่ผมเซตไว้ให้ไปละ ก็คือฝึก burn ยางกับสับเกียร์นะครับ ผมเนี่ย shift right คือแตะขึ้นปุ๊บผมคือสับเลยอ่ะผมไม่ได้ไอ้นี่เลย เห็นไหม shift right ขึ้นปุ๊บผมสับเลย เกียร์สุดท้ายผมก็จะลากยาวนิดนึง 5.92 เนี่ยคือแบบ 5.9 ต้นละ ก็อยู่ที่ว่าใครจะสับเกียร์ดีกว่ากันนะครับ ใครจะสับเกียร์แม่นกว่า ใครจะ burn ยางเขียวกลางมากกว่านะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ละ ก็ผมให้ดูอีกสักหนึ่ง run ละกัน ก็คือแบบมันยืนพื้นแล้วแหละ 5.9 ต้นแน่นอน ถ้าคุณ burn ยางตรงนะ อันนี้น่าจะตรง นะครับ เขียวแล้วผมขอเบิ้ลทิ้งไว้ก่อน อย่างเมื่อกี้ผมสับไวไป สับไวไปสองสามเกียร์ นะครับเวลามันก็ตกนะครับ เวลามันมีผลอยู่แล้ว ถ้าสับไม่ถึง shift right เนี่ย ก็ 5.9 กลาง นะครับ อีกสัก run แล้วกัน อยากจะวิ่ง 5.90 ให้ทุกคนดูเลย คือแบบ แต่ละ run เนี่ยผม บางทีมือก็ไวไปหน่อยนะ <laughs> แต่ผมรับประกันเลยว่าแม่งยืนพื้นแน่นอน เนี่ยมือไวไป2เกียร์อีกแล้ว แล้วก็ถ้าเราสับเร็วความเร็วมันก็จะตกนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ไปดู การเซตรถของผมเลยว่าผมเซตรถต่างมา จากคนอื่นเนี่ยยังไงนะครับ เกียร์ก็ ประมาณนี้เลยครับ ก็ผมให้ดูแล้ว ก็ เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนช่วงล่างเนี่ยก็ประมาณนี้ อาจจะไม่เหมือนของคนอื่นนะ เพราะว่าผมแบบ ก็หาไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ wheelie bar ไม่มี weight น้ำหนัก ไล่ไม่เหมือนคนอื่นอยู่ละ สไตล์ผมเนี่ย ส่วน shift right ผมเปิด 9,400 นี่หว่า นี่ผม แล้วก็อันนี้ใช้ Perfect Tune ไปเลยนะครับผม น้ำมันกับการจุดระเบิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็ Pro Charge ก็เปิด boost เต็มอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าผมแต่งอะไรกันบ้างนะครับ รับรองวิ่ง 9 ต้นแน่นอนสำหรับใครที่ burn ยางเขียวกลางแม่นๆนะครับ แล้วก็สับเกียร์แม่นๆเนี่ย ถึงยังไงก็ถึง นะครับ ดูสเปคเครื่องเลยนะครับ ก็อัพเต็มทุกอย่างนะครับ ไม่ใส่ wheelie bar อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ใช้เป็น Pro Charger นะครับ ขนาดยางก็ slick นะครับ 18 25 10.5 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการทำคลิปจูนรถคันต่อไปนะครับ ว่าจะไล่คันไหนเวลาลงอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม